แนะนำพืชผักปลอดสารที่เพื่อนๆสามารถปลูกไว้กินเองได้ง่ายๆที่บ้าน มาดูกันเลย ที่เห็นผลแดงๆอยู่ตรงนี้ก็คือต้นมันเบอร์รี่ค่ะ บางคนก็เรียกว่าหม่อนเบอร์รี่นะคะ แล้วแต่จะเรียกเลย นอกจากกินผลแดงๆของเขาแล้วก็ยังสามารถเอาใบมาต้มชงเป็นชาได้นะคะ รวมถึงใบอ่อนๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ สามารถเอามายำได้ด้วยค่ะ และตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงติดดอกออกผลเลยค่ะ เห็นไหมคะ เขียวๆนี่ สักพักหนึ่งพอเข้าหน้าฝนก็จะเริ่มผลแดงแล้วก็จะเต็มต้นเลยค่ะ บางทีถ้ามีผลเยอะๆ เราสามารถเอาไปทำเป็นแยมได้นะคะทุกท่าน ที่ปลูกไว้ข้างๆบ้านนี่ต้นสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตัดกิ่งให้เขาเป็นพุ่มนะคะ ถัดมาดอกสีชมพูตะมุตะมิที่เห็นอยู่คือต้นเชอรี่ไทยนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังผลเขียวอยู่นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเป็นผลแดงแล้ว เชอรี่ไทยก็จะรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ต่อมาตรงนี้คืออะไรเพื่อนๆ ตรงนี้คือดงเตยหอมข้างบ้านนั่นเองค่ะ อันนี้ปลูกมาอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ เพราะอยู่มาตั้งแต่รุ่นยายรุ่นตาแล้ว และต่อมาอันนี้ก็คือต้นชะอมค่ะ ชะอมที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะคะ เราสามารถเอาไปทำชะอมไข่นั่นเอง กินกับแกงส้มอร่อยมาก ใบเขียวๆเลยนะคะ เดี๋ยวพอได้น้ำฝนน่าจะเขียวขึ้นค่ะ และต่อมาคือต้นสาเกค่ะ ต้นสาเกกับนวัตกรรมใหม่ในการบังแดดในช่วงหน้าร้อนนี่ค่ะ และเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆเข้าสวนไปดูอะไรกันต่อ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ